A กับ B คุยกันนะคะ ลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ A ก็บอกว่า Wow, have you changed your hairstyle? คือคุณเนี่ยเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่า และเขาก็มีประโยคต่อนะคะ ไม่รู้ว่าพูดอะไรแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ย Thank you very much แสดงว่ามันจะต้องเป็นเชิงบวกค่ะ เป็นคำพูดเชิงบวก มันน่าจะมีลักษณะคือการชมเชยอะไรสักอย่างหนึ่ง คนหนึ่งเลยบอก เอ้ย ขอบคุณนะ ก็นิดนึงอ่ะ อะไรอย่างนี้ Have you changed your hairstyle? Thank you very much. มาดูข้อ A ค่ะ คุณเปลี่ยนทรงผมมาหรือเปล่า A บอกว่า You look terrific คำว่า terrific ก็คือยอดเยี่ยมค่ะ คุณทำไมคะ คุณดูเยี่ยมมาก มันคือคุณดูดีอ่ะ ในลักษณะนี้นะคะ You look terrific คุณดูดีอ่ะ เก็บไว้ก่อน ข้อ B เพื่อนถามว่า เฮ้ย เปลี่ยนทรงผมมาหรือเปล่า I'm glad to see you ฉันดีใจที่เจอคุณ ฉันดีใจที่ได้เจอคุณ กรณีเนี้ย มันควรจะเป็น เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ดีใจที่ได้เจอคุณนะ มันไม่น่าจะไปเชื่อมโยงกับทรงผมอ่ะ มันจึงไม่เกี่ยวค่ะ ตัดไป ข้อ 4 เฮ้ย เปลี่ยนทรงผมหรือเปล่าอ่ะ You seem really odd. Odd odd ในนี้คือแปลกประหลาดอะค่ะ เพราะอะไรไหมเขาพวกข้อใดแปลกประหลาด You seem really odd แล้วเพื่อนก็บอกเอ้ยคุณดูแปลกจัง วิขอบคุณนะ คุณดูประหลาดจัง ขอบคุณนะ เอ๋คุณดูประหลาด มันเป็นความหมายแบบเชิงลบ พอเป็นความหมายเชิงลบ อีกคนนึงจะไม่แบบว่า ขอบคุณทุกคนจะแบบ เขาว่าเราเราจะไปขอบคุณเขาทำไม คุณดูประหลาดจัง จึงไม่เกี่ยวค่ะ Have you changed your hairstyle? คุณเปลี่ยนทรงผมมาเหรอ ข้อ D บอกว่า It's against the school rules คำศัพท์ against คือต่อต้านค่ะ ส่วนคำว่า rules R U L E คือกฎค่ะ กฎโรงเรียนมีไว้ทำไมคะ มีไว้แหกค่ะ เขาบอกว่ามันผิดกฎโรงเรียนนะ It's against the rule. อาจจะเป็นแบบตัดผมทำสีผมหรืออะไรที่มันแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าพูดแบบเนี้ยมันไม่ใช่ความหมายเชิงบวกละฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ อันที่เป็นความหมายเชิงบวกมีอันเดียวนะคะว่าและสอดคล้องด้วยนะ สอดคล้องกับเรื่องของทรงผม คุณเปลี่ยนทรงผมมาใหม่เหรอ คุณดูดีจังเลย แล้วเขาก็ถึงจะตอบว่าขอบคุณมาก ทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันค่ะ Have you changed your hairstyle? You look terrific. Oh, thank you very much. ตอบข้อ A ค่ะ